สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูพัฒน์ นางสาวพัทธิดารักษาอิน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทักษะการเขียนภาษาไทย รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ การเขียนหมายถึง การถ่ายทอดความรู้ ความรู้สึกนึกคิด เรื่องราว ตลอดจนประสบการณ์ต่างๆ ไปสู่ผู้อื่น โดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอด การเขียนเป็นวิธีการสื่อสารที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้ ความคิด และประสบการณ์ เพื่อสื่อไปยังผู้รับได้อย่างกว้างไกล นอกจากนั้น การเขียนยังมีคุณค่าในการบันทึกเป็นข้อมูลหลักฐานให้ศึกษาได้ยาวนาน จุดประสงค์ของการเขียน 1. เพื่อบอกเล่าเรื่องราว 2. เพื่ออธิบายความหรือคำ 3. เพื่อโฆษณาจูงใจ 4. เพื่อปลุกใจ 5. เพื่อแสดงความคิดเห็น 6. เพื่อสร้างจินตนาการ 7. เพื่อล้อเลียน 8. เพื่อประกาศแจ้งให้ทราบ 9. เพื่อวิเคราะห์ 10. เพื่อวิจารณ์ 11. เพื่อเสนอข่าวสารและเหตุการณ์ที่น่าสนใจ 12. เพื่อกิจธุระต่างๆ จุดประสงค์ของการเขียน คือ สิ่งที่ผู้เขียนต้องคำนึงว่าในการเขียนงานเขียนแต่ละครั้งนั้น ต้องการเขียนเพื่อสื่อเรื่องใด โดยผู้เขียนต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งหลักการเขียนประกอบการเขียน เพื่อให้การเขียนเพื่อการสื่อสารนั้นๆ บรรลุจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ หลักการเขียนมีดังนี้ค่ะ 1. มีความถูกต้อง คือ ข้อมูลถูกต้อง ใช้ภาษาได้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ 2. มีความชัดเจน คือ ใช้คำที่มีความหมายชัดเจน รวมถึงประโยคและถ้อยคำสำนวน เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ตรงตามจุดประสงค์ 3. มีความกระชับและเรียบง่าย คือ รู้จักเลือกใช้ถ้อยคำธรรมดา เข้าใจง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย เพื่อให้ได้ใจความชัดเจน กระชับ ไม่ทำให้ผู้อ่านเกิดความเบื่อหน่าย 4. มีความประทับใจ โดยการใช้คำให้เกิดภาพพจน์ อารมณ์ และความรู้สึกประทับใจ มีความหมายลึกซึ้งกินใจ ชวนติดตามให้อ่าน 5. มีความไพเราะทางภาษา คือ ใช้ภาษาสุภาพ มีความประณีต ทั้งสำนวนภาษา และลักษณะเนื้อหา อ่านแล้วไม่รู้สึกขัดเขิน 6. มีความรับผิดชอบ คือ ต้องแสดงความคิดเห็นอย่างสมเหตุสมผล มุ่งให้เกิดความรู้และทัศนคติอันเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น นอกจากหลักการเขียนที่จำเป็นต่อการเขียนแล้ว สิ่งที่มีความจำเป็นอีกประการหนึ่งคือ กระบวนการคิดกับกระบวนการเขียนที่จะต้องดำเนินควบคู่กับหลักการเขียน เพื่อที่จะทำให้สามารถเขียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มารยาทในการเขียน 1. ไม่ควรเขียนโดยปราศจากความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เพราะอาจเกิดความผิดพลาด หากจะเขียนก็ควรศึกษาค้นคว้าให้เกิดความพร้อมเสียก่อน 2. ไม่เขียนเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติหรือสถาบันเบื้องสูง 3. ไม่เขียนเพื่อมุ่งเน้นทำลายผู้อื่น หรือเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตน พวกพ้องตน 4. ไม่เขียนโดยใช้อารมณ์ส่วนตัวเป็นบรรทัดฐาน 5. ต้องบอกแหล่งที่มาของข้อมูลเดิมเสมอ เพื่อให้เกียรติเจ้าของข้อมูลนั้นๆ 6. ไม่คัดลอกบทความหรือเนื้อหาตอนใดตอนหนึ่งมา โดยเจ้าของเรื่องไม่อนุญาต สำหรับเนื้อหาวันนี้มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ